การให้สลามของชีอะห์กับอะห์ลุสซุนนะห์เนี่ยแตกต่างกันไหมเหมือนกันไหมอย่างไรครับ
ให้สลามรายละเอียดเราไม่รู้เขาให้แบบไหนเรา
ให้สลามโดยทั่วไปก็จะเหมือนกันนะ
นะเท่าที่เรารู้มาเรื่องปลีกย่อยนะครับไม่ได้อะไร
ครับ
คือปัญหาก็คือเขาให้เนี่ย
อืม
เราไม่ต้องไปสงสัย ปัญหาคือเรารับได้ไหมน่าจะถามอย่างนี้มากกว่า
ต้อง ย้อนกลับไปที่หลักเดิม
อันนี้เรื่องบรรทัดเนี่ยอาจารย์ปริศ
เขาไม่ใช่มุสลิม
ปัญหาว่าเรารับได้ไหม
ครับเพราะว่ารับถ้ารับไม่ได้เพราะอะไรครับอาจารย์
ก่อนเขาไม่ได้ถามใช่ไหม
ย้อนกลับไป ครับผม
ผมบอกมันน่าจะถามประเด็นนี้มากกว่า
น่า
จะถามว่าสลามเขากับสลามเราเหมือนกันไหม
ครับ ครับถ้าเรายืนยันว่าเขาไม่ใช่มุสลิม
เขาคือศัตรูของอิสลาม
เขาคือศัตรูอิสลามเนี่ย
อืม
เขาให้สลามเรา
ไม่วาญิบรับ
ครับ
อืม
ไม่วาญิบรับ
ครับผม
คืออย่างเนี้ยในเหตุการณ์ที่บาทหลวงยะฮุดเดินผ่านท่านนบีกับท่านหญิงไอชาไปแล้วก็กล่าวอัสสลามุอะลัยกุมท่านหญิงไอชานี่โอ้โห
โกรธเลยนะ
สวนเลยโกรธมาก
ครับ
พวกเอ็งพวกลูกหมูไอ้พวกลูกลิงนบีก็ว่ามะยาไอชา เอาอย่างนั้นเฉลยไอชา
<laughs>
ท่านหญิงไอชาเขาบอกว่านบีไม่ได้ยินหรือว่าเขาว่ายังไง
อืม
นบีถามว่าอ้าวแล้วก็เธอไม่ได้ยินเนี่ยฉันตอบไปยังไงนบีก็ตอบสั้นๆอะไรก็ เองก็เหมือนกัน
ครับผม สวนกลับไปแล้ว
พวกเขาให้สลามว่าอัสซามูไม่ใช่อัสสลามูคำว่าอัสซามูเนี่ยแปลว่าอัลเมาตู
ครับ
อืม
ขอให้ตายโหงตายห่า
ครับ
คือไม่ใช่อัสสลามูถ้าอัสสลามูแปลว่าขอความสันติ
ครับ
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 ขอความสันติเพราะงั้น อย่าว่าแต่กลุ่มชีอะห์แหละกาเฟรทั่วไปเวลาเขาให้สลามตอนยุคฤดูการหาเสียงใช่ไหม
อืม
อัสสลามุอะลัยกุมจะขอคะแนนเสียง
อืม
คนฟังก็อย่างนี้เลยครับ
มุสลิม ตบมือดีใจกันลั่นเลย
ไม่ทันรับมาตบมือก่อนละ
โอ
ครั้บอืม
แปะให้สลามเว้ย
ครับ
โอ้โหคุยกัน3บ้าน7บ้านแต่พี่น้องมุสลิมให้สลามไม่ภูมิใจ
อืม
เพราะงั้นอย่าไปภูมิใจกับสลามของกาเฟร ไม่ต้องรับ ถ้าจะรับอะไรก็ให้มาแค่ไหนเองก็เหมือนกันเอาแค่นั้นนะ
ครับ
อืม
คือ
งั้นผมครับ
ไม่ใช่ไปขอดุอาให้เขาเพราะสลามเนี่ยขอดุอาให้นะ
ครับ
อืม
ก็คืออัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นี่เป็นการขอดุอาให้ได้พบกับให้อัลลอฮ์เมตตาให้ได้มีความบะเราะกัตความจำเริญ
อืมครับ
ไม่ต้อง ผม มองว่า ชีอะห์เนี่ยร้ายแรงยิ่งกว่ากาเฟร
อืมครับ
เพราะว่าอยู่ในฮุกกลมเดียวกับพวกมุนาฟิกีนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ได้บอกว่าอินนัลมุนาฟิกีนะฟิดดัรกิลอัสฟะลิมินันนารมุนาฟิกีนอยู่ในนรกขั้นต่ำสุด
อืม
เพราะว่ากาเฟรเขาไม่ได้ดึงมุสลิมออกจากอิสลาม เขาเปิดเผยตัว เขากินหมูกินหมากาไก่จะห้อยจะแขวนอะไรก็ฉันกาเฟร
อืม
แต่คนพวกนี้กลุ่มชีอะห์อิหม่าม12เนี่ย
อืม
นอกจากเขาจะไม่ได้เป็นมุสลิม
ครับ
แล้วเขาก็ยังสร้างภาพ เหมือนกันพี่น้องกันแล้วก็ดึงมุสลิมออกจากอิสลามอันตรายกว่า
ครับผมอาจารย์ชริฟเห็นเหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับ
ครับชีอะห์อิสนาชะรียะห์
อ๋อแน่นอนอยู่นะ
กาเฟรฮับบี
ครับไอ้นี่แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนครับ คือผมถึงบอกไงว่าบรรดาอุลามะที่ยืนหยัดในแนวทางสลัฟเนี่ยเขาจะพูดชัดเจน
อืม
พูดอะไรเนี่ยอย่างกรณีที่เราศึกษาเรื่องกลุ่มอิควานมาอาจารย์
อืม
มาประเด็นอิควานนิดนึงเชคอัลบานีเนี่ยพูดซึ่งเขาพูดเราไม่ได้พูด
ครับ
อืม
มากวนเราไม่ได้
อือฮึ
เชคอัลบานีบอกกลุ่มอิควานนะไม่ใช่ชี้ตัวบุคคลนะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าภาพรวมของกลุ่ม
ครับ
ครับ
ร้ายแรงกว่ายิวและคริสต์
อือฮึ
อืม
อันตรายกว่ายิวและคริสต์ที่เชคอัลบานีพูด
อืม
ครับ
ที่เชคอัลบานีก็มีเขาอธิบายว่าร้ายแรงในที่นี้ไม่ได้ร้ายแรงว่าเขาจะมาฆ่าเราเขาจะมาอะไรเรา
อือฮึ
ในด้านการ เขาเรียกว่าการเข้ามาใน อิสลาม
ครับ
อืม
เขาไม่ใช่เขาเป็นอิสลามเลยแต่เขาเข้ามาเนี่ยมันเหมือนว่า นำสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้วมาทำให้คนเข้าใจผิด
คือมันเสริมนิดหนึ่งว่ามันเป็นแนวทางที่สร้างการรับรองกลุ่มต่างๆขึ้นคือผมเสริมนิดหนึ่งว่าประเด็นเรื่องอิควานเนี่ยนะ
อือฮึ
ครับ
อุลามะได้ตำหนิว่าปัญหาของกลุ่มนี้เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากกลุ่มนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอัลวะละวัลบะเราะ
อ๋อนี่เป็นแนวทาง
คือในศาสนามันจะมีหลักคำสอนหนึ่งอยู่ก็คือการรัก
อือฮึ
และการเกลียดเพื่ออัลลอฮ์นบีบอกว่าฮุบบูฟิลละห์วัลบุกดูฟิลละห์
ครับ
เราต้องรักในหนทางของอัลลอฮ์และเราต้องเกลียด ในหนทางของอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน
ตามเดี๋ยวเขาถามตามมาตรฐานใคร
ก็ตามมาตรฐานของบรรดาซอฮาบะห์ทีนี้มันเป็นประเด็นต่อเนื่องว่าอาจารย์ฟาริดถ้าผมถามอาจารย์ฟาริดว่า ถ้าวันนี้มีบางกลุ่มตำหนิการต่อสู้กับชีอะห์ บอกว่าแนวทางของศาสนาอิสลาม73จำพวกไม่มีหะดีษมันดออีฟใช้ไม่ได้ ชีอะห์เป็นพี่น้องมุสลิม แนวทางแบบนี้เป็นแนวทางอะไร
คือเขาจะว่าเราเนี่ยมีนิสัยคอวาริจ
อืม อืม
คืออย่างนี้อาจารย์ชริฟอาจารย์อมิตอาจารย์มุนวิท
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
คือการฟัตวาของนักวิชาการในระดับโลกแต่ละคนเนี่ย
อืม
บางครั้งมันมีเบื้องหลัง
อืมครับ
ที่มาที่ไป
ครับ
บางทีเราก็ต้องดูเบื้องหลัง
อืมครับ
เพราะว่าอย่างนักวิชาการในอียิปต์แต่ละคนเนี่ยในยุคที่ทางด้าน
อืม
อะไรนะองค์กรศาสนาหรืออัลฮัดเนี่ยอ่อนแอ
อืม อืม
แล้วรัฐบาลคุมอยู่เพราะงั้นเวลาจะฟัตวาอะไรไปบางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงคอ
อืม
ฉุดคุมอีกทีหนึ่ง
จะขาดไหม
ครับอืม
คือถ้าแข็งมากไปก็อยู่ในประเทศไม่ได้หนีกระจายไปคนละ
ครับ
ใช่
ทางสองทาง
อืม
เพราะงั้นในคำฟัตวาหนึ่งๆเราก็ต้องไปดูภูมิหลังว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรด้วยเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
งั้นผม